โอ้โห ยืนน้ำลายยืดอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะจมูกแสบหมดแล้วนะคะ จามกันสนั่นลั่นทุ่งนะคะกลิ่นเครื่องเทศคละคลุ้งไปนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ มื้อกลางวันวันนี้จัดได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ มาหาของกินลดความอ้วนกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ เจียวนะคะ เจียวของเหลือนะคะ ก็คือหนังหมูนะคะ มันหมูนะคะ พี่ปูก็มีหัวใจนะคะกับลิ้นนะคะ ที่ทำลวกจิ้มแล้วเหลือพี่ปูนี่ไม่ได้เลยนะคะ ของเหลือพี่ปูก็ต้องดัดแปลงเมนูนะคะ จะทิ้งได้อย่างไรล่ะคะ เรามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ กันเลย ก่อนที่จะไปถึงการหั่นลิ้นหมูนะคะ เอาสั้นๆนะคะ พี่ปูก็หั่น สมุนไพรต่างๆนะคะ พี่ปูก็มีตะไคร้นะคะ กระชายนะคะ เล่นมันง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะหั่นลิ้นกับหัวใจนะคะ ให้มันเล็กหน่อยนะคะ แหมไม่รู้สิว่าพี่ปูจะทำอะไรวันเนี้ยเพราะพี่ปูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต่อด้วยพริกเลยนะคะ แล้วนี่นะคะ นี่คือใบยี่หร่าใบใหญ่ ๆ ของแม่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ คือใบมะกรูดนะคะ ที่ไปเด็ดมาไปทำกันเลยดีกว่าเอาง่ายๆสั้น ๆนะคะ พี่ปูก็จะฉีกใบมะกรูดนะคะ เพื่อนำมาทอดก่อนนะคะ พี่ปูใส่กระชายกับตะไคร้ไปเลย พริกด้วยนะคะ ทอดทุกอย่างนะคะ เราทำแบบง่าย ๆนะคะ ก็ทอดรวมกันเนี่ยนะคะ ตอนนี้หอมเครื่องเทศเต็มบ้านเลยนะคะ ใครมีเมนูของเหลือนะคะ ลงคลิปมาให้พี่ปูดูบ้างนะคะ พี่ปูอยากรู้นะคะ ว่าเราดัดแปลงเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าคิดว่าทุกอย่างได้ที่ถูกใจแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ โอ้โหกลิ่นใบยี่หร่านะคะคลุ้งเต็มครัวนะคะ ก็รอเขากรอบซะหน่อยแค่นั้นเอง จะบอกว่าสมุนไพรเนี่ยนะคะ หอมเต็มครัวนะจะเชื่อกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มผัดนะคะ โดยการเอาลิ้นนะคะ หัวใจนะคะ แล้วก็ กากหมูที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะคะ ลงมาอีกทีนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงความกรอบแล้วนะพี่ปูพอแล้วนะคะ เพราะว่ามากไปก็จะขมนะจริงๆแล้วกากหมูเนี่ยนะคะ พี่ปูจะลงทีหลังก็ได้นะคะลำดับเราจะได้ผัดเลย แต่ว่าพี่ปูอยากได้ น้ำมันนะคะ จากเขาเพื่อไปทอดผักต่างๆ พี่ปูก็เลยลงก่อนไปหนึ่งรอบนะคะ เราจะทำทุกอย่างให้แห้งนะคะ ให้กรอบนะคะ ให้กรอบนะคะ ถ้ามั่นใจว่ากรอบแล้วพอค่ะ เอาไปเททิ้งเลยนะคะเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ เอาไปเทพักไว้นะคะ ต่อกันด้วยความคล่องแคล่วเลยนะคะ นี่เป็นพริกกะเพราที่พี่ปูหาไว้นะคะ ซึ่งพี่ปูเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ ว่าใส่อะไรบ้าง โอ้โหไม่ไหวแล้ว โอ้ช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว <coughs> ว้าย พี่ปูจะใส่นะคะ ของที่พี่ปูคั่วนะคะ จนพี่ปูคิดว่าแห้งแล้วนั่นแหละค่ะ ลงไปนะคะ ฟังเสียงจามแม่พี่ปูซะก่อนว่าพี่ปูทำอร่อยขนาดไหนในนี้พี่ปูใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ของพี่ปูลงไปนะคะนี่ก็อย่างที่บอกนะคะ มีน้ำตาลทรายซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยนะคะโอ้ยพูดไม่ได้เลย ตอนแรกพี่ปูจะใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ ก็กลัวจะรสชาติไม่ถูกใจนะคะ ไม่ชอบเค็มเฉยๆนะคะ ชอบการปรุงรสนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะคั่วให้แห้งก่อนนะคะพี่ปูเบาไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวของพี่ปูไหม้ไม่มีใครรับผิดชอบนะคะ แม่พี่ปูจะไม่หยุดเลยนะคะ ดูสิแหมเดี๋ยวพี่ปูชิมซะหน่อยก็ได้ รสชาติโดนใจแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยนะคะ ดูเหมือนเรื่องจะเยอะนะคะ แต่คุ้มกับความอร่อยพี่ปูก็จะใส่นะคะ นี่นะคะ เครื่องทุกอย่างนะคะ ที่เราคั่วนะคะ โอ้โห เป็นไงคะยี่หร่าของพี่ปูจานนี้นะคะ ไม่เบานะคะ พร้อมเครื่องเทศนะคะ พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าพร้อมปิดไฟนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนปิดคลิปนะคะ ว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ